สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทางช่องของสงกรานต์นะคะ มื้อนี้เป็นวันที่ 3 นะคะ 3 สิงหาคม 67 นะคะ มื้อนี้จะพามาตามแนวทางของป้าเลขคำนวณนะคะ ในงวดวันที่ 16 สิงหาคม 67 ค่ะ พี่น้อง FC เป็นจั่งใดน้อ ถืกเลข ถืกเบอร์ มีโชค มีชัยบ่คะ <coughs> หว่างวันที่ 1 นะคะ มันก็ออกนะคะ ข้างบนก็ออก 041 เนาะพี่น้อง ข้างล่างก็ออก 46 เนาะค่ะพี่น้อง แต่ปรากฏว่าเลขป้าคำนวณเข้าค่ะ เลขป้าคำนวณเข้า ป้าเลขคำนวณเข้า ให้เด่น 6 นะคะ เด่น 6 บนล่างรอง 9 นะคะ ก็เข้าที่ 64 เข้าเป็นตัวกลับคือ 46 นะคะ เข้าเป็นตัวกลับนะคะ เพิ่นจับคู่ให้ แต่หลายงวดแล้วบ่เข้านะคะ จับคู่เพิ่งจะมาเข้านะคะ เข้าเป็นตัวกลับคือ 46 นะคะ แล้วก็เพิ่นให้เลขวินกัน 4 กับ 5 กับ 6 นะคะ ก็จับวินกันก็จะได้ 46 พอดีเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ คือหลักฐานนะคะ หลักฐานของเพิ่นนะคะ ว่างวดวันที่ 1 สิงหาคม 67 นะคะ เข้าเทิงตัววิน เข้าเทิงจับคู่ค่ะพี่น้อง ตัวเด่นเพิ่นบ่พลาดนะคะ ตัวเด่นบ่พลาด งวดนี้เฮาก็จะมาตามต่องวดค่ะ เพราะว่างวดหว่างหั้นช้าจักหน่อย งวดนี้ขอตามเพิ่นต่องวด เฮาก็มาโทรสัมภาษณ์ มาฟังเสียงสัมภาษณ์ของแอดกับเพิ่นเลยค่ะ
ฮัลโหล
จ้า ฮัลโหลค่ะ
จ้า สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ <coughs> โอ้ยเนาะ
ไหนเนาะ FC มีผู้ใดบ่เนาะ มีผู้ซื้อนำบ่เนาะ
จังหวะ FC เป็น <coughs> คันตามเนาะค่ะเนาะ ก็จะบ่พลาดเนาะ เลขวิ่งแม่นบ่ค่ะ เลขวิ่ง บ่พลาด แต่ว่างวดนี้ เข้าเทิงตัววินกัน เข้าเทิงจับคู่เนาะ
เข้าจับคู่ก็เข้า
จับคู่เข้าเป็นตัวกลับเนาะค่ะ
จ้า
กะเว้าสีดังๆ จักหน่อยเด้อค่ะ เพราะว่า
จับ จับคู่กับเขา64มันออก46เนาะ
จ้า
จ้ะ
<coughs> โอ้ยคือเป็นจั่งซี้เนาะพี่น้อง
วิ่งโต ฟันให้ก็ฟัน6เด่น 6 รอง9
แม่นจ้ะ เข้าตัวเด่นเลย
จ้ะ จ้ะตัววิ่งกันก็4 5 6จับวิ่งกันก็เข้า46คือเก่า
เข้า 46ตรงๆเลยคันแม่นวินคันแม่นจับคู่ให้ก็ได้
จ้ะ
กะเลขขอต่องวดค่ะอันนี้ ขอต่องวดเลย
จ้ะ งวดนี้ก็วิ่ง0กับ9แล้วจ้ะ
เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ หาแนวข้างโทรศัพท์ก่อน วิ่ง0กับ9วันนี้
จ้า0กับ9
0เด่นหยังค่ะ
เด่น0นะจ้างวดนี้เด่น 0
โอ้เด่น 0
จ้ะมันได้มาจังซั่นก็ต้องเด่นจังซั่น เด่น0งวดนี้ฟันให้0
ขอให้เขาคือเก่าเด้อ วันนี้ก็เลย
จ้า
วันนี้จับคู่ให้บ่ค่ะ
จับคู่ก็สิจับ04 09
04 09แล้วก็มีอีกบ่ค่ะ
94
94
94 95
95
จับให้สี่คู่นี่ล่ะส่ำนี้ล่ะบัดนี้ตัววินกันก็419
ตัววิน 4 1 9
จ้ะเลขตัววินสามตัวส่วนมากจะเป็นเลขล่างเด้อค่ะ
ตัวนี้คือนินลางเนาะ
อันเน้นล่างจ้ะ
แต่ว่า0กับ9นี่คือบนล่างได้เนาะ
เลข 0 กับ9บนล่างได้จ้ะแต่ว่าตัววินกันคือล่าง
บางหันมันก็มาลางเลยเนาะ
จ้ะว่าคันมาล่าง
ตัววิ่นกันหว่ามาลาง แต่ว่าตัวบนกับลงลางเนาะบางหันน่ะ
ตัวบนก็ลงล่างจ้ะ
แต่ว่าก็เสียดายดิเนาะโอ้ อันจับใส่กันมันก็ได้เลย มันก็ได้ทั้ง มันก็เข้ากันเลยเนาะมันก็แบบว่ามันตรงกันนะเทิงโตวินเทิงโตจับคู่เนาะ
เข้ากัน
ได้บ่ล่ะ ถืกบ่ค่ะ ว่างหันนะ
ซื้อบ่กลับ
ซื้อบ่กลับอีกแล้ว
ซื้อบ่กลับ ซื้อ 64 มันออก 46
ตาหน่ายแท้ เอฟซีผู้ใดได้เนาะ
บ่ได้
ผู้ใดได้ก็ดีใจนำเนาะ ค่ะเนาะ
จ้า ผู้ใดได้ก็ดีใจนำ
แต่ว่าก็มันก็บ่ค่อยพลาดแม่นบ่ค่ะ
ถ้ามีก็บ่ทันพลาดจักเที่ยเด้อค่ะ เลขวิ่ง ถ้าบ่ไปบนก็มาล่างอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ
ค่ะ
แต่บ่พลาด แต่ก็ออกตัวฟันทุกรอบเลยล่ะจ้ะ
ค่ะ
ฟันตัวใดมาตัวนั้นล่ะจ้ะ มันฟันศูนย์
วันนี้ฟันศูนย์เด่นศูนย์เนาะ อ้าว ขอให้มาเด้อค่ะ
จ้ะ
งวดนี้ก็เด้
จ้ะจะมีตัวเด็ดๆก็จับใส่เลยจ้ะ
ก็ตัววินกันก็มี 4
จ้าสวัสดี จ้า ตัววินกันมี
1 9 เนาะค่ะ
419 จ้า
บางเทื่อก็มาตัวใดตัวหนึ่งเนาะค่ะ
จ้า บางเทื่อก็มาหนึ่งตัว บางเทื่อก็มาคู่กัน คือว่าหันจ้า 46 ค่ะจับวินเลยค่ะ
มาบางหนึ่งหัน มาบางหันงามอยู่
จ้า บางหัน 456 ค่ะ
วินกัน จ้า
จ้า อันนี้ 419
อ้าว ก็อวยพรให้เพิ่นแหน่
จ้า เอฟซีเอ้ย ถ้าจับมีตัวเด็ดๆ มาจับใส่บ่ขาดเด้อจ้า เลขวิ่ง
ค่ะ
เลขวินก็จับให้แน่ๆ ให้ร่ำๆ รวยๆ ค่ะ
ค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณที่ให้แนวทางทางช่องค่ะ
แบตจะมืด แบตจะมืด
ค่ะ สวัสดีค่ะ เอาพี่น้อง วันนี้ก็ได้ค่ะ ได้แล้วแนวทางของป้าเลขคำนวณนะคะ ก่อนเอามาต้นงวดเลยนะคะ เอามาต่องวดเลยนะคะ เป็นวันที่ 3 นะคะ วันนี้ก็เพิ่งจะฮอดวันที่ 3 สิงหาคม 67 นะคะ เพราะว่างวดว่างหันเพิ่นเข้าเต็มๆ ค่ะ อ้าว นี่ก็คือเลขของเพิ่นนะคะ เพิ่นให้เด่นศูนย์นะคะพี่น้อง ผู้ใดมัก ผู้ใดมักกะจัด ผู้ใดขัดกะผ่านนะคะ เป็นสายวิ่งสายแล่นจะบ่หลุดนะคะ สายวิ่งสายแล่นบ่หลุด จับคู่ให้ก็มี 04 09 94 95 นะคะ ส่วนเลขวินกันนี่แหละค่ะ ก็มี 4 มี 1 มี 9 ค่ะพี่น้อง จับวินกันในนี่ งวดว่างหันกับเข้าที่ 46 นะคะ คันจับวินกันนะคะ นี่ค่ะ โชว์อีกก่อนนะคะ เลขป้า ป้าเลขคำนวณค่ะ เลขเด่นเพิ่นบ่ค่อยพลาดนะคะ ให้เด่น 6 ก็มา 6 อีหลี บนล่างได้ค่ะ ตัวเด่นตัวรองนี่ คลิปนี้ก็ขอให้โชคๆ หมานๆ นำป้าเลขคำนวณในงวดวันที่ 16 สิงหาคม 67 นะคะ เป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 67 ค่ะ ขอคนละไลค์คนละแชร์นะคะ ให้กับช่องน้อยๆ ของสงกรานต์ เพื่อจะให้เติบโตไปหาแนวทางเด็ดๆ ดังๆ มาให้กับเอฟซีนะคะ คลิปนี้ก็ฝากคนละไลค์คนละแชร์ หรือว่ากดติดตามไว้นะคะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ